Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แม้แต่ความอ่อนแอของคุณก็ถูกเจิมตั้งไว้ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบเก้า ข้อที่ สิบสาม ถึงข้อที่ ยี่สิบแปด พระธรรมสองซามูเอล บทที่ สาม ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึงบทที่ ห้า ข้อที่ ห้า พระธรรมกิจการอัครทูต บทที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบสอง คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ หรือไม่คู่ควรที่พระเจ้าจะทรงใช้ไหม เรื่องราวของวัยรุ่นคนหนึ่งจากเทศมณฑลคัมเบรีย ในตอนเหนือของอังกฤษ อาจเป็นกำลังใจให้คุณได้ แพทริกเป็นคนที่มีการศึกษาน้อย พูดไม่เก่ง และเจอกับการต่อต้านมากมายตลอดพันธกิจของเขา จากผู้คนที่คิดว่าเขาไม่เหมาะสมกับงานนี้ จนแม้ในวัยชรา เขาเองยังยอมรับว่า วันนี้ผมยังอับอายและกลัวมากที่สุดว่าการขาดความรู้ของผมจะถูกเปิดเผย แต่ท่ามกลางอุปสรรคทั้งหมดนี้ แพทริกยังคงเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงเรียกและเจิมตั้งเขาให้เป็นผู้ประกาศ เขาเขียนไว้ว่า เราเป็นจดหมายของพระคริสต์เพื่อนำความรอดไปแม้กระทั่งถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก จะเป็นไรไปหากนี่ไม่ใช่จดหมายแห่งความรู้ เพราะมันยังคงถูกต้องและชัดเจนให้ทุกคนได้อ่าน เขียนไว้ในหัวใจของคุณ ไม่ใช่ด้วยหมึก แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงพระชน มาถึงวันนี้มีผู้คนหลายคนที่พูดเก่งกว่าเขา แต่ก็ถูกลืมหายไปจากประวัติศาสตร์ แต่ผลกระทบจากพันธกิจของนักบุญแพทริกแห่งไอร์แลนด์เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ยังคงเป็นที่จดจำไปทั่วโลก แม้แต่ความอ่อนแอของเขาก็ได้ถูกเจิมตั้งไว้ ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ สาม ข้อที่ สามสิบเก้า เมื่อดาวิดขึ้นครองบัลลังก์ที่อิสราเอล เขากล่าวว่า แม้เราได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์แล้ว เราก็อ่อนกำลังในวันนี้ นี่คือความจริงที่สำคัญ แม้ในฐานะกษัตริย์ที่ถูกเจิมตั้ง ดาวิดก็ยังรู้สึกถึงความอ่อนแอของตน ชีวประวัติของดาวิดในพระคัมภีร์เป็นพยานถึงการเจิมและความอ่อนแอของเขา เขารู้ว่าตนไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็รู้ว่าพระเจ้ายังทรงใช้เขาได้ ในสดุดีบทที่ หกสิบเก้า เราเห็นดาวิดกำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในหล่มโคลนและหลุมดำ เขากล่าวว่า ข้าพระองค์ อับอาย ไม่มีค่าอะไรเลย แต่ท่ามกลางความทุกข์นั้น เขายังคงวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า เขาอธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์นั้นล้ำเลิศ เขาแสดงให้เห็นว่า เมื่อเราอยู่ในความอ่อนแอ เราควรจริงใจกับพระเจ้า ระบายความรู้สึกทั้งหมดต่อพระองค์ และวางใจในความรักของพระองค์ ในพันธสัญญาใหม่ เราเห็นว่าฤทธิเดชเดียวกันที่ทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายนั้นอยู่ในเรา ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่ง พระเยซูสัญญากับสาวกของพระองค์ว่า อีกไม่นานพวกท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกท่านจะได้รับฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานของเรา พระสัญญานี้ไม่ได้มีไว้สำหรับอัครสาวกเท่านั้น แต่สำหรับทุกคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเราทรงเรียก ซึ่งรวมถึงเราด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเพื่อเจิมและเสริมกำลังเรา ช่วยเหลือและนำทางเราในทุกด้านของชีวิต ไม่ใช่แค่ด้านจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ทุกสิ่งที่เรามีเป็นของพระเจ้า และพระองค์ทรงต้องการมีส่วนร่วมในชีวิตทั้งหมดของเรา ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรา พระเจ้าทรงต้องการให้เราเป็นเหมือนพระเยซูทั้งในความคิด ท่าที คำพูด และการกระทำ เราเป็นตัวแทนของพระเยซูต่อโลกนี้ โดยพระวิญญาณของพระเจ้าเช่นเดียวกัน เราจึงเห็นว่าดาวิดถูกเรียกให้เป็นผู้นำชนชาติอิสราเอล พระเจ้าตรัสกับเขาว่า เจ้าจะดูแลอิสราเอลประชากรของเราอย่างผู้เลี้ยงแกะ และเจ้าจะเป็นผู้ปกครองเหนืออิสราเอล สดุดีบทที่ เจ็ดสิบแปด ข้อที่ เจ็ดสิบสอง บอกเราว่า ดาวิดเลี้ยงดูพวกเขาด้วยใจเที่ยงธรรม และนำเขาไปด้วยมือช่ำชอง เขาเป็นแบบอย่างของผู้นำที่เราต้องการในทุกวันนี้ ทั้งในคริสตจักรและในสังคม เมื่อคุณวางความเชื่อของคุณไว้ในพระเยซู พระเจ้าทรงเจิมคุณด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอ่อนแอ หรือไม่คู่ควรแค่ไหน พระเจ้าก็ทรงใช้คุณได้ในวิธีที่ไม่ธรรมดา และเช่นเดียวกับดาวิด แม้แต่ความอ่อนแอของคุณก็ถูกเจิมตั้งไว้แล้ว ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังใช้ความอ่อนแอหรือข้อจำกัดในชีวิตของคุณเพื่อแสดงฤทธิเดชของพระองค์อย่างไรบ้าง แล้วคุณจะขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณที่ทรงสำแดงผ่านความอ่อนแอนั้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณที่พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันที่สถิตในพระเยซู ดาวิด และอัครสาวก บัดนี้ได้สถิตในเราด้วย เราขอบคุณที่แม้แต่ความอ่อนแอของเราก็ถูกเจิมตั้งไว้แล้ว ขอพระองค์ทรงใช้เราเพื่อจะเป็นพระพรแก่ผู้อื่น และถวายเกียรติแด่พระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ